ครูพระใหญ่ชอบจังเลยเป็นนักบวชเนี่ยเป็นพระนี่ขี่เกียรทํธมาหากินนะจ๊ะแต่ก็ไม่ทราบว่าขยันแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรเราเห็นนี่ก็ได้เหมือนๆที่เคยเห็นในงื่อน,นเนี่ยแล้วก็มันไม่ได้มีความสุขแล้วมันก็ไม่ใช่งานที่แท้จริงของชีวิต โดยศึกษาจากพุทธประวัติเนี่ยแหละคือตอนเป็นนักเรียนก็อ่านประวัติบุคคลสำคัญของโลกเน่ะเออชีวิตของเขาตันน่ะเป็นมหาเศรษฐีก็แค่รวย <c oughs> แล้วก็มีบริษัทในเครือเยอะก็เห็นเขียนเอาไว้เงี้ะอย่างมากก็ทำบุญสงเคราะห์โลก หมาเศรษฐีของโลกหรือผู้นำของประเทศกับปตันกัตันต้องเป็นนาย,ยกกับประธานาทิบดีเนี่ยมันไปแทบตายมีแต่คนร้องทุกขอย่างนั้นดูมันมันไม่มีอะไรมันก็งั้นๆอ่ะเอออย่างมากที่สุดก็ตรงนี้เลย แล้วมาอ่านพุทธประวัติเนี่ยชอบมากเลยชอบมาตั้งแต่เด็กเด็กจะแสวงหาชอบอ่านนะพระวัติที่ชอบมากเลยตั้งแต่เล็กๆชอบแต่พออ่านไปแล้วอยากเจอคนที่ทำยี้ได้เนะี่ย oh. <laughs> อย่างนั้นก็เป็นพยานจะดีมั่นใจอย่างเงี้ย หรือตอบคำถามของเราได้เออนึกถึงวัยเหล็กไม่เด็กๆนะเกอ,อเป็นไปได้ไงก็บไ่ทรามเนยก็สิบขวบมแถวๆนั้นน่นไปคนเดียวนะไปตามถ้าไปจะไปหา ผู้วิเศษที่มีคุณวิเศษที่เราเห็นแล้วชอบศรัทธาเราสอนได้นะไปแต่ไม่เจอนะจ๊ะไม,ไม่เจอเจอแต่ห้องปฏิบัติธรรมตามถ้ำตาม,ตาม,ตามนู่นตามนี่แต่ก็ชอบเนี้ยชอบไปเรื่อยไปไหนไปคนเดียวสบายใจเราก็ไม่ต้องขัดคอใครๆไม่ว่าขัดคอลรว ไปแสแวงหานะมาเกิดมาทำไมอะไรกับเป้าหมายชีวิตถึงเป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรแต่โลกมีจริงไม่สวสรรค์มีจริงไม่ก็แห่งกรรมอะไรต่างๆเหลนี้เราจะได้ทําได้ถูกคิดแค่นั้นอยากรู้เราจะใครตอบได้ก็จะยอมเป็นสิทธิ์ท่านก็ หาไม่เลื่อยตำลับตำลากตามป่าตามเขาที่ไม่ไกลนักนะจ๊ะเพราะอย่างเด็กกลับไปแสวงหาแต่ชอบพระธวด,ดงนะหัวหน้าชั้นก็คงชอบพระธุด,ดงนะใช่ไหมจะ๊ะชอบไปหาใช่ไหมจ๊ะคือเห็นแล้วชอบอ่ะเออชีวิตนี้มันเป็นอิสระนะแต่ก็จะไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งนะแต่ชอบคือเข้าไปใกล้แล้วมีความสุขอนะ่ะ ท่านพูดไปกี่คำก็มีความสุขอะแต่ก็ในวัยเด็กก็ยังไม่ได้อะไรนะนอกจากมีความสุขชอบเห็นพระทุดงเนี่ยชอบมากเออ้าหน้ทชานก็เป็นใช่ไม่๊จถึงข้ามเกาะมาเนี่ย <laughs> แล้วครูปย์ใหญ่เนี่ยก็ไปตามสำนักต่างๆเรื่อยๆเนะียไปไปถามคำถามเนี่ยเนี่ย แล้อย่างที่ไล่ยฟังแล้วก็มาเจอคุณยายให้คําตอบชีวิตก็เลยหยุดอยู่ที่คุณยายตรงนี้แหละเออเจอผู้ที่รู้จริงทําได้จริงสอนได้จริงอีกอย่างนี้ดีชอบมากเพราะฉะนั้นพอตอนนั้นนะอนาคตเลยนะจะมีกินหรือไมมมีกินจะสอบตกรีอทาย ไม่โหสา <c oughs> คือมันมองไปอนาคตมันว่างเปล่าอมันไม่ได้กังวลอะไรอย่างเนี่ยมันเฉยๆนะอารมณ์ช่วงนั้นนะยังนึกออกเลยเนี่ยอืมันดีนนจะดันเนี่ยพอตื่นแต่เช้านะโอ้จากเกษตรบางเขนก็ขึ้นรถมาหายายเนะี่ย พราะท่านตอบคาถามได้นะถ้าคำถามอะไรที่เป็นประโยชน์ท่านจะตอบได้ทุกคาถามแต่คำถามไม่เป็นประโยชน์ก็ขี้เกียจถามม่างไงก็พอกัอนนะ <c oughs> เออท่านไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออกขียไม่ได้แต่ทําไมท่านตอบคําถามเราได้วิธีตอบของท่านที่เห็นท่านนั่งหลับตาเฉยเฉยนิ่งนิ่งสงบสงบชอบท่าไงเพราะท่านนั่งตัวตรงตรงเนาะ สงบ,บสงี่ยมสง,ง่างามพูดถึงโงเ่เฮงท่านนี่นะถ้าเทียบกับครูบาอาจารย์อื่นที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามองผ่านๆเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอกเอาปัญญากองเราท่านบางๆตอนเจอกันตัวท่านสะพลั่งไว้ด้วยเส้นเอ็นแต่นวลน,นะพรอมนวลเนนะี <c> ่ย <oughs> นวนออกมาจากกระดูกรู้ไงไม่ทราบนะมันเส้นเอ็นเส้นเอ็นดูนวลน่ะตรงนี้จะแตกต่างจากที่ผ่านๆมาแต่พอมองพิษก็ไปชอบดวงตาท่านน่ะดวงตาท่านจะใสๆเด็ดเดียวนะเด็ดเดียวเออชอบแล้วก็ เด็ดเดียวแต่ใจดีเนะี่ยใจดีดีไม่เคยโดนดุเลยแต่โดนอบรมอย่างที่ไล่ฟังสอนที่บางเรื่องสามเดือนนะี่ดีจังเลยเนะี่ยเออนั่นแหละจนเป็นจุดที่โอ้อยากมีชีวิตที่จะเป็นนักบวชเงี้ยน,นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าวันวัน ก็ไปอย่างเงี้ยไปอยู่คลุกอยู่กับยายเนี่ยคิดดูถ้าอิตรงนั้นไม่มีความสุขเนี่ยคนเราอยู่ไม่ได้หรอกแล้วก็ไม่ใช่ว่ากติที่พักของคุณยายหรือบ้านหลังเล็กมันจะสวยงามมากมายอลังการแล้วก็ไม่ใช่นะเออก็เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่าสามชั้นคละหาดน้อย แล้วก็แต่ว่าสะอาดแตกต่างจากที่ผ่านเดินผ่านไปทางไหนก็ไม่สะอาดเท่านี้เนยเพราะโอ้โหอะไรสะอาดตั้งแต่ฝาบ้านฝ้าไม่ใช่เฉพาะในบ้านฝ้าด้านนอกไม่อนุญ,ญาตให้ฝุ่นจับแมงมุมแมงอะไรก็ห้ามจับไม่ไปที่อื่น ามต้นหมากหลักไม้นให้ไปนู่นจะสะอาดอชอบเนี่ยมันสบายใจเออเขาสะอาดให้ควาสบายใจเหมือนนะและ้วก็พอเข้าไปค่ะนี่ภาพย,ยังชัดเจนอยู่เลยแม้เขาจะลื้อหลังนี้ไปแล้วนเนี่ยข้างล่างก็เป็นไม้ตีโูชั้นล่างนะชั้นหนึ่ง <c oughs> นั่งได้แต่ยืนไม่ได้เนะ เวลามุดเข้าไปเนี่ยต้องก,ก้มเลยนี่ชั้นหนึ่งชั้นมหาสติคือถ้าไม่มีสติก็ศีรษะจะโขกอ่าจะพกโก้มเป็นโป๊กอย่างเงี <c> ้ย <oughs> พื้นงลางจะปูไม้ธรรมดาอย่างเงี้ยนะแต่ทำามสะอาดจังเลยสะอาดสะอาดก็น่านั่งนี่นะกระัสหลังใหญ่ทำไมสะอาดก็ไม่น่านั่ง ที่นี่หน้านังหน้าอยู่มันสบายใจแหละมันเพิ่มความสบายใจตั้งแต่เห็นายนอกพอเปิดประตูก็ไปคูณสองพอดูข้างล่างคูณสามดูบันไดโอ้ฟูนไม่มีจับในทุกด้านเลยสียขึ้นไปชั้นสองนะเป็นชั้นที่คุณยายอยู่าสะอาดมีเสาหัวด้วน เน่ยังเห็นภาพชัดเจนอันเล็กๆมื่อเคยมีคนนั่งแต่ครูไม่ใหญ่นั่งแล้วมันแผลบเลยชอบชั้นสามก็สูงสักสูงกว่าชั้นสองสักเมตรเศษนิดนิดขนาดสามชั้นแต่ที่ไปเนี่ยเพราะอยากไปหาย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 เนี่ยมันต้องมีทุกสิ่งอยู่ในตัวท่านทั้งที่ท่านก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าความรู้สึกว่าไม่มีท่านเนี่ยหรือขาดแคลนมันไม่มีอยู่ในตัวท่านเนี่ยเวลามองท่านเนี่ยเหมือนท่านอะไรทุกอย่างมันอยู่ในตัวท่านหมดเราอยากได้แล้วก็แค่ท่านแค่นั้นเองดีท้งนี้อาจารย์แล้วยังไปจับเต้าปูนท่านเลเพราะท่านใหม่ๆท่านกินมากท่านก็กินตามท่านบอกว่าก็ยาต้ทั้งสุขอาจจะกินกับเคี่ยว แล้วมันอร่อยตรงไหนบอกเพลนเพลน <c oughs> <c oughs> ถูกครูปิยใหญ่าถามหนักเข้าเลยเลิกก็ไปทิ้งเลย <c oughs> หมดอารมณ์เขี้ยวด <c oughs> ังนั้นต้องนั้นจะเป็นจุดที่มีความสุขมากอ่สุดและชอบชีวิตนับบทมากเลยชอบเพราะเวลาคุยกับปิย์ใโอ้ ชีวิตมีอะไรที่น่าศึกษาอีกเยอะแยะเลยซึ่งถ้าอยู่ทางโลกไม่มีวันสลับที่จะศึกษาได้แม้เป็นนักบวชมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าไม่ปฏิบัติไม่บำเป็นสมณธรรมไม่เรียนรู้หรือบวชไปวันวันนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างี้ตรงนี้ไปได้ตรงที่อยู่ขยายเนี่ยศึกษาโอ้ยิ่งเรียนรู้ เออดีดีไปถึงจุดของการทำงานแท้จริงหลังจากท่านตอบคำถามอะไรมาได้ทั้งหมดก็ผ่านไปแล้วเราจะสอบผ่านแล้วแต่ไม่ครูบาจ,จาร์เราได้พอต่อไปถามลึกข็้ไปอีกเอ๊ะไม่จนคำถามมันนะ่ามหาหจาร์จริงๆเพราะอ่านในพระไตรปิฎกนี่ว่าโลกเกิดขึ้นกี่ครั้งดูกันยังไงยังไง,ไง,ไงเกิดขึ้นแต่งอยู่เสื่อมสลายเออ ลาถามท่านท่านก็นตอบได้หมดเลยเนะี<อ>่ยโลกเกิดขึ้นยังไงทั้งๆก็ไม่ได้สร้างโลกนะอเออตั้งอยู่แล้วเส่อมสหลายแล้วถามไปเรื่อยๆนะถามไปถามไปเออต้อไม่ตอบได้หมดเลยภนะพภูมิต่างๆเลยนะมนหมายกัได้โลกสวรรค์นนะพอสนิตเข้าชักเลยไปเออชักไป ผมรูกผมักลึกก็ไปเรื่อยๆเลยเอ๊ะก็ยังตอบได้อีกนี่ก็ได้แค่น,นลกแค่สวรรค์แค่นั้นเองเอ้ะมาอีกดีกว่าเงี้มัน้ก็มามาคุยถามอีกถามเรื่องนี้าวตอบได้อีกโอ้อันนี้ใหม่ธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างนี้สนุกสิสนุกเราไปถามใครไปเองก็บอกอย่างนี้เลย นี่ถามท่านผู้เท่าล่างผอมวางสะพรั่งวิเส้นเอ็นแต่ตัวนวลดวงตาสุกใสตอบได้หมดถามเรื่องนิพพานพบสามโลกันได้อีกโอ้เด<อ>็กี่จะหนีไปไหนเราเนี่ย<อ>ถามไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ถามต่อไปอีกโอ้นี่แล้ว พูดได้เป่าเนี่ยได้จ้ะาทำไมได้ล่ะวันนี้วันดีวันนี้วันพระใช่ไหมั้ยเออกต้องพูดเรื่องพระพระนะเอออย่าทึสานะไม่อเาื่อวานความ เชื่อเขาแค่สร้างโลกนั่นแหละนี่ถามตอบเอเอแล้ลนนรกสวรค์นี่ใครสร้างเลยอออตอบได้อีกอ,อ๋อตายแล้วไปเจ็ดพันดีกว่านะอ,อ๋อเนี่ยไปอีกโอ้ไปใหญ่กันเลยเนี่ยไปเรื่อยเรื่องนี้จะไปให้ไปทุกวันได้อย่างไรเช้าถึงสองทุ่มกลับเช้าถึงสองทุ่มกลับออจนก,กระทั่งก็จะเป็นเด็กวัดนี้ ฐา,า,านจักรวาลต่างๆเอเอก็อดบไปเด้นนั่งยาน,โนโอวกาศตอบได้อีกอะไรต่างๆเหล่านี้ถา้าไปเอามาจากไหนเรื่องนี้เออท่านบอกท่านจะสอนให้เอเอนี่แต่ต้องบวชอ้านี่ไง <laughs> โอ้มันก็เป็นจีหน่อยนนะนี่เลยจากโครงการสมบรมูรณ์บูชาพระรูปเจ็ดพันตำบลทั่วไทย<า>นี่นี่นะสามวันที่นี้ เพราะฉะนั้นจะไปเปลี่ยนศาสนาหรไปเปลี่ยนความเชื่อมีของดีเยอะที่ใครๆก็ไปรู้กันอยู่ในพระพุทธศาสนาแม้เป็นชาพุทธก็อย่าละเลยในการมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าศึกษาแล้วก็ต้องนำมาฝึกฝนด้วยพัฒนาตัวของเราให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้แค่ไหนก็แล้วแต่ถ่ายทอดอาจเป็นยอดกัลยาณมิตรเป็นผู้ให้แสงหว่างงี้ไงง่ายๆสันส้นๆแค่เนี้ยโอ้ยเราจะเป็นชาวพุทธอย่างหนุกนานเลยนอกนั้นก็เป็นเรื่องของประเพณีอะไร่างๆเห็นไหมจ้ะวัฒนธรรมชาวพุทธก็ศึกษาเรียนรู้คำถ,ถามลึกคึ้นอีกนะโอ้ถามเรื่อง อนนั้นลูกเราก็ไม่เอาไม่อยากแล้วก็รู้ได้ในคำว่าเอาแล้วเนาะเพราะไม่ชอบไปชอบไปอยู่นะะฝันก็เอาแล้วแต่พอฟังบ่อยๆชักชักอยากรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งไปถึงนิพพานเนี่ยน,นะนิพพานปลื้มมากจนช่วงนั้นเลยเวลาหลับรับฝันไปนานๆจะหลับทุกทีเนะี่ย จะฝันเกี่ยวกับเรื่องนิพพานตลอดแปลกดีเนะ่ใจมันคงผูกพันเข้าใจว่าอย่างนั้นเ่ยใจผูกพันแต่คนยายมันมาเล่าให้ยายฟังท่านก็บ,บอกตกกระแสธรรมอตอนนั้นนภาษาท่านนะอย,อย่าถือสานะคุ้นเคยก็จะบอกนิพพานในนิพพานอีกเอานาเข้าไปอีกโอ้ ทีนี้นก็ไปเรื่อยสิไปจนกระทั่งถึงถูกใจที่เกี่ยวกับเรื่องพยามานเนี่ยพระคมานอ๋อตั้งแต่ถามกิเลสอาสวะเป็นยังไงต่างสาวไปื่ยเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปถึงนี้อืมแล้วเวลาท่านตอบเกี่ยวกับเรื่องพระกมามา,มาท่ากันนี่นะดวงตาท่านบม ยังก็มีแสงพุ่มหวบโอ้ชอบมากเลยพระท่านทำได้นี่ยจ้ะแล้วท่านบอกท่านไม่จะเพิ่งทำชาตินี้เนี่ยทำมานานแล้วอเอออ้าวนาก็ไม่อีกโอ้นีก็โนกนานเลยแต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนี่เลยจ้ะเพราะก็ตกลงกันว่าเอาบวชแลละ บวชแล้วก็จะมีพระน้อยๆน,นะมียีนะ่สิบเจ็ดองนะที่หาีิสร้างวัดไรเสร็จที่วิเวกไลยตอนนั้นมันวิเวกจริงๆเ่ยตอนนี้เริ่มสร้างวัดหใหม่แต่มาจากไหนก็ไปทราบเนี่ยก็เลยจะไม่ต้องสร้างใหญ่เนี่ยสร้างเป็นเนยเหนืเ,ยเนยมากเลย เหนือหน่อยๆถ้าให้เลือกนี่นะอ,อยากย้อนกลับไปตอนช่วงอยู่ยายนี่นะตอนนั้นโอ้ดีมากเลยเพราะมันยังไม่มีภาระขครืองังือนอะไรแรต่างงานอะไรต่างร่ากายยังแข็งแรงนันยังสดชื่นเอ่ามากเลยตอนนั้นนะมันนี้ก็เวนมาครบนี่นะจ๊ะ มันใครมันเกิดในเพศสัมปันะก็ในฐานะเป็นพเท่าแล้วก็ขอเล่าเรื่องเก่าหน่อยนี่เนาะเออนิน่ิๆหน่อยๆเนยเนามแต่ชอบฟังมากตอนที่ท่านอยู่กหลวงปู่นี่สิโอ้โหมนดีจังเลยอยู่งนั้น